ทานคู่กับปลาแซลมอนย่างของโปรด มาบดมันค่ะ ใส่แครอทลงไปนะคะ อันนี้อาม่าจะใช้ชีสแทนมายองเนส อันนี้หมูหยองอาม่าซื้อมาจากเมืองไทยนะคะ โอเค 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 ขอชิม ขอชิมได้ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวมาให้ชิม หอมเนาะเฮลีเนาะ อืมอืมอ่ะโอเคค่ะ โอเคค่ะ ทำก็ไม่ทันเสร็จ ลูกก็จะกิน เรียบร้อยแล้วค่ะ ทำเป็นก้อนโตๆดีกว่า แซลมอนค่ะ เสร็จแล้วก็มีข้าวนิดนึง ขาดไม่ได้เลย น้ำซุปค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ มาเสิร์ฟแล้วค่ะ ผ้ากันเปื้อนไหมคะ อ่ะโอ้ไม่ถูกใจอันนี้ไม่ถูกใจอันนี้ โอเคค่ะ อันนี้ถูกใจ อ๋อ จะเอาอันนี้ไม่ แบบนี้สวยเนาะเฮดีเนาะเฮดีใช้ตั้งแต่ตอนเป็นเบบีแล้วอะคือที่บ้านแบบซื้อมาเยอะมาก เพราะว่ามันเบาแล้วก็บางแล้วก็ทำความสะอาดง่าย เฮดีนี่ไงมันบดที่เฮดีทานกับ potato มาเอามาดูปลาให้ เดี๋ยวมาไปเอาถุงมือมาดูก้างปลาให้เฮดีก่อนนะมาแล้วค่ะ เฮดีทานข้าวมาหรืออ่ะข้าวค่ะ อ่ะโอเคโอเคข้าวไม่ทาน น้ำซุปค่ะอ่ะเอาน้ำซุปก็ไม่ทาน เฮดีจะทานอะไรคะปลาค่ะ แป้งซ่อน ว้าวเก่งมากเลยค่ะ ถ้าเฮดีหิวน้ำเฮดีก็ทานน้ำได้นะคะ อันนั้นอะไรคะ อืมคำใหญ่เลย อร่อยไหมคะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากค่ะ
อร่อย อร่อย
อร่อยอร่อย
อืม โอ้โห สองชิ้นเลยเหรอคะ กินทีละอันเฮลี โอ้โห ใกล้จะหมดทุกอย่างแล้วค่ะพี่ๆ เฮลียิ้มแฉ่งให้อาม่าหน่อยสิคะ อู้ยยิ้มแฉ่งยิ้มแฉ่งยิ้มแฉ่งอ่ะยิ้มแฉ่งยังไงคะ เอาอีกทีอีกทีหนึ่งยิ้มแฉ่งยิ้มแฉ่ง ยิ้มแฉ่งน่ารักน่ารักน่ารัก ไหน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 แล้วก็หันหน้ามาหาออม่าสิคะ อ้าวไม่ต้องหันหน้ามาหาออม่าค่ะ นี่นี่นี่เฮลีจะทำตรงข้าม ทานน้ำยังไงคะโอเคค่ะค่ะอุ้ยเก่งว่าวิตามินดีให้เฮลีทานนิดนึง โอเคค่ะ นั่งตรงๆค่ะ หมดแล้ว พี่ค่ะเฮลีเห็นอันนี้ค่ะก็เลย ร้องจะกินน่ะ
เราจะดีนะ
โอ้ยเฮลีเฮลีทานเยอะแล้วนะลูกอืมอืม
อืม อันนี้ ไอเคเค
โอเคค่ะพรุ่งนี้ให้ทานอีกบ๊ายบายค่ะพี่พี่บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
อืมบายบายจ้า